ช่างอรัญใครมาเขียนอะไร ที่วอลเปเปอร์เนี่ยคะเนี่ย
จิตรกรน้อย
กราบสวัสดีท่าน FC ท่านลูกค้าใจดีอีกครั้งค่ะสำหรับ EP วันนี้นะคะ EP
EP วันนี้ EP อะไรครับ
9 เลขสวยไหม EP 9-68 ไม่ผิดพศล่าดิฉัน ไม่ผิดปีผิด โอ้โห เล่มนี้อลังการงานสร้างมากๆ ขอซูมใกล้ๆหน่อย โอ้โห อันนี้มีดหรือกระจกเนี่ยช่างอรัญ ช่างอรัญจ้า ลูกค้าทักมาแล้วน่ะ ดูสิ
โทรศัพท์หาย
โอ้โห นี่ก็เลิศค่ะเลิศค่ะ โอ้โห งานครบเซต นี่ฝัก นี่ด้าม มีเจ้าของหรือยังคะเนี่ยสองเล่มเนี้ย
มีแล้วครับ
เฮ้ยตอบเส้นจนให้เสียเวลาเชียว แล้วเล่มนี้ล่ะคะมียัง
เล่มนี้ยังไม่มีครับ
สวยทุกเล่มเลย ท่านไหนคะสนใจก็เล่มนี้นะคะพอได้อยู่ แต่อีกสองเล่มนี้ค่ะสั่งได้อีกไหมคะน่ะ
สองเล่มไหมเหรอ
ที่มีเจ้าของไปแล้วอะค่ะ
สั่งรอบนี้นานหน่อยนะ
เดี๋ยวก่อนแล้วเล่มเล็กนี่ล่ะคะ
นานมากมากเลย
เล่มนี้น่าจะสักเท่าไหร่เนี่ย5 นิ้วครึ่งได้ไหมหรือกี่นิ้วคะเนี่ยใบมัน
เล่มนี้เหรอ ยังไม่แน่ใจอ่ะยังไม่ได้วัด7 นิ้วป่ะ7
อ้าว
นิ้วป่ะ
ที่ฉันดูด้วยสายตาหน้า7น่าจะถึงค่ะ
จำ เนี่ย น่า7 นิ้วนะ
เอามาขายเล่มที่ขายก่อนอันนั้นไว้ที่หลังละไว้อวดทีหลังไอ้ที่มีเจ้าของอ่ะ เอาที่ขายก่อนเราต้องทำงานเราก่อน
มา โอเค
อันนั้นคือกราบขอบพระคุณท่านลูกค้าใจดีเดี๋ยวเขาโชว์นะคะ
ครับ
มาขาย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 
สวัสดีครับผมขายขายขายครับขาย
อยากขายอยากขาย
เล่มนี้
เล็ก
เป็น เหล็กแหนบ
ซับเก้า ก็คือแหนบแหละ
ซับเก้า ก็คือแหนบเลย
ใช่
ซับเก้ามันเป็นแหนบใหม่นะครับตรงนี้มันจะเป็นแหนบใหม่ที่ยังไม่ผ่านการใช้ยังไม่ผ่านการชุบนะครับ
แหนบใหม่ไม่ผ่านการใช้ เขาก็เรียกซับเก้า
เขาเรียกอะไรเรียกซับเก้าผมก็เรียก
บางท่านก็เรียกซุปเก้า
ซับเก้าแหนบนั่นแหละ
ดิฉัน ว่าตกภาษาอังกฤษ
ใช่เอาเถอะเอาเถอะ
หรือตกอะไร SUP ซุปซับ
แล้วแต่สะดวก
อ่ะซุปเก้าอ่ะ
นะครับ ใบมีดจะยาวอยู่ที่ 6.8 นะครับเกือบ7 นิ้ว
เดี๋ยวก่อน
6.8
เดี๋ยวเพิ่งบอกสเปค
เหรอ
ขอถามหน่อยว่าไอ้ซุปเก้าซุปที่กินเนี่ย
ซุป
ซุปเก้าซับเก้าเนี่ยSUP
น้ำซุปเนี่ย
เนี่ย
SUP
เก้าเนี่ยนะฮะ
9 SUP 9
ก็คือตระกูลเหล็กแหนบ
ใช่
ที่ยังไม่ผ่านกระบวนการเอาไปให้รถมันใช้ใช่ไหม
ใช่เป็นใหม่เป็นออกมาโรงงานเป็นเส้นตรงๆใหม่เลย
ออกจากโรงงานมาก็มาทำมีดเลย อย่างนี้แหละนะคะ
ซับเก้านะครับ
แล้วมันดียังไง
ก็
ช่างละขยับมานี่หน่อยแสงหายไปอีกละดียังไง
ดียังไงเหรอ ดีคือการขึ้นรูปง่าย
อ๋อเพราะว่าไม่ต้องไปเคาะไปทำงานร้อนมากมาย
มันขึ้นรูปง่าย ใช่ครับมันขึ้นรูปง่าย
อ๋อ เส้นมันตรงๆเอามาตัดแต่งง่าย
ขึ้นรูป ครับผม
อันหนึ่งละอ่ะดียังไงอีกมันต้องดีเยอะๆสิ
ก็
งั้นเขาจะไปทำมีดทำไม
ถามว่า ก็คมนะคมแล้วก็
รับง่ายไหม
รับง่าย
นี่แหละ
ในตรงนี้คือจะรับง่าย แล้วถามว่าคมไหมคมเหมือนทุก ทั่วไปอ่ะ
ทุกงานนั่นแหละนะคะถ้าไม่คิดอะไรมาก เพราะว่าจริงๆเนี่ย
สำหรับราคานี้สำหรับราคา
ช่างรันดิฉันจะบอกว่าดั้งเดิมเมื่อก่อนเนี่ยเราไม่ได้รู้จักเหล็กอะไรกันมากมายด้านบ้านๆเนี่ยนะคะ
ครับ
เราก็ใช้แหนบนั่นแหละเนาะ
เขาก็ใช้แหนบนี่แหละ
เป็นมาตรฐานที่สุดละและยืดหยุ่นอะไรดิฉันเคยได้ยินช่างอรัญสอนดิฉันว่า มันเป็นเหล็กกึ่งสปริงด้วยใช่ไหม
ใช่ก็แหนบมันเป็นสปริงไงเห็นไหมเขาพอเวลาเขาชุบถ้าไปชุบได้ที่ได้อุณหภูมิของมันตามกำหนดแล้วมันก็จะเป็นสปริง
มันไม่แข็งเปราะ
มันเป็นเหล็กแข็งสปริงนะครับแหนบนี้นะ
เขาท่านะคะน่าใช้นะคะและราคาน่าใช้ไหมเล่มนี้
ราคาน่าใช้ครับ
เท่าไหร่จ๊ะ
เล่มนี้อยู่ที่ 1,850 บาท
ดิฉันขอต่อสัก100ได้ไหม ดิฉันไม่ค่อยชอบเลข8
เอาไหมอ่ะ
ดิฉันชอบเลข7มันยุ่งเหยิงดี
โอ้ยอย่าต่ออีก
<laughs> ดิฉันขอเป็นเลข7ได้ไหม
ดูที่สวยไหมดูความสวยของมัน
ดูใกล้ๆซูมใกล้ๆโอ้ไม้สวยจังเลยอ่ะ
ดู เป็นไม้ประดู่นี่แหละครับเป็นไม้ประดู่ลายครับผมดูคอนี่ดูคอทองเหลืองนี่อ๋อ
แต่ลายจัดเนาะ
แหมกว่าจะได้
แล้วที่มันดำๆติดนี่ทำไงเนี่ยช่างรันที่ทองเหลือง
อันนี้เป็นผิวไฟ
ไม่ใช่ที่ติดทองเหลืองเนี่ยดำๆเนี่ย
อ๋อนี่คือจะเป็นทำทองเหลืองแบบธรรมชาติไม่ขัดนะฮะ เป็นทองเหลืองธรรมชาติไม่ขัด
ไม่แล้วดิฉันเห็นที่ดำๆติดทองเหลืองอ่ะ เห็นไหมช่างรันไม่เห็นเหรอ
อ๋อไอ้นี้
ช่างรันเช็ดออกได้ไหม
ขี้อะไรแล้ว
ก่อนนำส่งอะนะ
อ๋อไอ้อะไร
ถ้าท่านไหนเป็นเจ้าของอะนะ
ขี้ไข
เวลาเราขัดไขให้มันเงาอะเหรอคะอ๋อไม่
ขัดไขเงาแต่ผมไม่ขัดทองเหลืองนะฮะให้มันเป็นสีธรรมชาติ
ออกมายังไงไปอย่างนั้น
มีสีธรรมชาติถ้าว่าสี
ขี้เกียจหรือเปล่าเนี่ยขี้เกียจหรือเปล่าเนี่ย
ถ้าว่าไม่ถ้าสีขัดดูสี
นี่ข้อแตกต่าง
เห็นความแตกต่างไหม
ดิฉันรู้ละมันก็คลาสสิกไปอีกแบบน
สีมันจะคลาสสิก
ึง อันนี้ช่างรันไม่เอาวาว เพราะว่าจะให้มันเป็นซาตินเหมือนใบ
ใช่
ไม่งั้นมันก็ไม่ เนียนไปด้วยกัน
ใช่ใช่ใช่
อ๋อสวย
นะครับ
โอ้โห เดี๋ยวก่อนดิฉันขอถามหน่อยด้ามที่มันแหว่งแหว่งตรงปลายเนี่ยเว้าๆเนี่ยไม่ใช่แหว่งเว้าเนี่ย
เป็น
ทำหัวหมูพาดหรือเปล่า
ไม่สำหรับลงนิ้ว
อ๋อดิฉันนึกว่าทำหัวหมูพาด
นิ้วจะพอดีลงร่อง แหมเห็นอะไรสวยๆว่าเป็นช่างทำพลาดหมดอ่ะ
ดิฉันจะหาเหตุ
แหม เดี๋ยวเลิกขาย
1850นะคะ
1850ครับ
ค่ะ
ไม่ต้องต่อได้ไหมฮะ
บอกสเปคละบอกสเปคละขอโทษมา
ทำยาก บอกสเปค ใบยาว 6.8 นิ้ว
ยังไม่ถึง7เหรอ
ไม่ถึง 6.8 นิ้ว
อ่ะตีไป 7นั่นแหละเนาะ
แล้วก็ใบกว้าง 1.4 นะครับ
ค่ะ
1.4 นิ้ว สันอยู่ที่5 มิลนะครับผมด้ามอยู่ที่5 นิ้วนะครับ
มีซองไหมจ๊ะ
ก็พร้อมฝักครับของผมพร้อมฝัก
อ๋อ 1850นะคะ เนี่ยพกสบายสบายน้ำหนักประมาณเท่าไหร่ในช่างรันดูด้วยน้ำหนักมืออ่ะ
น้ำหนักอยู่ประมาณอยู่ที่350 กรัม
คุยกำลังดีเอวไม่เคล็ด
ที่ว่า จะให้ช่างไหมให้ช่างไหม
ใช่ไหม ช่างเถอะช่างเถอะ
ช่างเหรอ
ช่างเถอะคนงาม
อ๋อพร้อมฝักเลย
ช่างแล้วบอกมา
340ด้วยไม่ถึง 350
ก็โอเคอยู่อะค่ะ
340 กรัม
ผ่านไปหนึ่งเล่มเล่มที่สองที่จะขายมา
มาแบริ่งเยอรมันนะครับเล่มนี้เป็นของเยอรมันแท้
จ้ะ ตลับลูกปืน
ครับผมเป็นงานของงานทำแบบทิ้งผิว
ค่ะ อือฮะ
นะฮะไม่ขัดขาวไม่ทำเป็นงานทิ้งผิวนะครับใบยาวอยู่ที่10 นิ้ว ใบกว้างอยู่ที่ 2.2 นิ้วนะครับผม ด้ามอยู่ที่ 6.5 นิ้ว สันอยู่ที่7 มิลไล่เรียวปลายนะครับ7 มิลไล่เรียวปลายนะครับ เล่มนี้
เท่าไหร่จ๊ะ
3,950ไหม
ค่ะแต่วันนั้น
เอางี้ วันนี้ผมลดเป็น
ดิ
3,550
ให้เป็นนาทีทองไปก็ได้
ให้นาทีทองไป 3,550 บาทนะครับนี่ครับ
ค่ะ
ลุยได้เต็มที่งานหนักงานเบา จัดได้เลยครับวันนี้
โอเคเลย ค่ะ
3,550 บาทสำหรับเบลิ่งเยอรมันนะครับตัวนี้เยอรมันพร้อมฝัก
อือฮะ ค่ะ จัดไปเถอะใช่ไหมถ้ามีแรงฟันนะเนาะ
นะครับ จัดไปเลยถ้ามีแรงฟัน
ค่ะ อือฮึ
จัดหนักได้
ค่ะ
พกก่อน1 อัน
3550 3950ไม่ขาย
3950ปกติผมขาย3950อยู่แล้วครับ
ใช่ค่ะ
แต่วันนี้เอาไป 3,550 บาท
เพราะอยากขาย
เพราะอยากขาย
<laughs>
ก็ไม่มีอะไรแล้วที่เหลืออันนี้เป็นงานสั่งที่เห็นเอาโชว์หน่อยโชว์หน่อย
มีเจ้าของแล้วอาโชค่ะ
มีเจ้าของแล้วนะครับ
อ่ะ โอ
เล่มนี้
้
เป็น K353 Steel นะครับผมเล่มนี้เป็น K353 Steel ที่ว่าเป็นเหล็กกล้าที่
โอ้
สนิมแทบจะไม่จับเลย
อ่า
ถามว่าจับไหมเหล็กมันมีสนิมหมดแหละแต่เล่มนี้ถ้าดูแลไม่จับเลย
ปล่อยทิ้งไว้โดยที่ไม่มีรอยนิ้วมือเราอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ปล่อยทิ้งไว้ถ้าไม่มีลายนิ้วมืออะไรแตะอะไรได้เช็ดทิ้งไว้วางไว้
ก็วาวไว้อย่างเงี้ยใช่ไหมคะ
โอ้โหก็ยังเงาอยู่อย่างนี้แหละครับ
อืม
แต่งานนี้เล่มนี้เป็นงานสั่งนะครับเล่มนี้เป็นงานสั่งทำนะครับ
มีเจ้าของไปแล้วนะคะ
เล่มนี้เป็นงานสั่งทำ
ท่านเจ้าของนี่จะต้องการมีดหรือว่าต้องการกระจกกันแน่คะเนี่ย
อันนี้เป็นส่องกระจกได้
ดูสิคะเห็นดิฉันชัดเลยค่ะเนี่ย
เล่มนี้ทำอยู่ที่ ครึ่งเดือนละกว่าจะเสร็จนะครับ
ค่ะ โอ้ด้ามเขามงกุฎสวยจังเลยนะคะ
นะฮะเป็นด้ามงานมงกุ
โอ้มีมะระมีอะไร
ฎช่วงนี้ก็หายากอยู่ครับ
ใช่ค่ะ
จะเอามาเข้าเซ็ต
ราคาบางครั้งอาจจะแพงเขาเรียกอะไรจะขึ้นไปอีกสักนิดสักหน่อยก็เพราะว่าเขานี่แหละเนาะ
ราคา บางครั้งมันก็จะเห็นเอ๊ะทำไมถูกพอได้ถูกราคาแพงก็คือเนี่ยเขามาแพง
แต่ส่วนใหญ่ก็อยู่ราคานี้แหละเนาะ
ครับผม
ค่ะ
เล่มนี้ งานสั่งนะครับอยู่ที่ 15,500 บาท
ค่ะ
นะครับ 15,500 ท่านไหนสนใจทักได้นะครับ
ยังมีเขาอยู่ใช่ไหมคะ เดี๋ยวจะหาให้เนาะจะพยายามสรรหาให้
เขา หาให้แต่ตอนนี้หมดแล้ว
ค่ะถ้าต้องการน่ะจะพยายามสรรหาให้
นะครับเล่มนี้นะ
ค่ะ
บอกสเปคก็ได้ใบยาว10 นิ้วนะครับใบกว้าง 2.2 นิ้ว
อืมหรือถ้าชอบใบไม่ขนาดนี้ก็
ชอบทรงอื่นได้น้ำหนักอื่นได้
ทักมา ค่ะทรงอื่นทักมานะคะ
แล้วก็เล่มนี้
ค่ะ
เช่นเดียวกันครับเหล็ก K353
อือหือนี่เป็นแคมป์ไหมคะเนี่ยใช่ไหม
นะ เล่มนี้เป็นแคมป์ K353 นะครับ เล่มนี้ตามสเปคของที่เคยขายไปลูกค้าสั่งเพิ่มนะครับ
อ๋อค่ะ
ลูกค้าสั่งเพิ่ม K353 เป็นใบ 9.5 นิ้ว
ค่ะ
ผมก็เลยทำเผื่อไป 9.6 9.7 ได้ประมาณนี้ <laughs> ผมชอบเผื่อ แต่เล่มนี้พิเศษก็คือ เป็นงานชุดนะครับ
อืมชุดประดู่เอ้ยไม่ใช่ไม้อะไรคะ
เป็นชุด ไม้มะค่า
ปุ่ม
ปุ่มมะค่า
ไม้ปุ่ม
เป็นไม้ปุ่มมะค่านะครับ
ไม้ปุ่ม
งานนี้คือไม้ปุ่มมะค่าเดี๋ยวก่อน
ก็ยังหาได้อยู่เนาะ
ปุ๊บ ฮะ นี่
ก็สวยนะ
ชุดไม้ปุ่มมะค่านะครับงานนี้
คลาสสิกมากเลย สีสบายตา ดูดีมีชาติตระกูล
ผมจะทำหลวมๆนะครับซองนี้ฝักนี้ผมจะทำหลวมๆผมจะไม่ทำแน่น
ดูสิคะลายจัดมาก โอ้ยสวยจริงๆ
ผมจะไม่ทำแน่นนะผมทำให้หลวมๆไม่แน่ใจว่าไม้จะหาได้ไหมต้องหาไม้ก่อน
ถ้าสั่งนี่พอจะมีอีกไหมคะ ต้องหาไม้ก่อนเนาะ ยังไม่รับปากเรื่องไม้
สั่งได้แต่ผมยังไม่รับปากเรื่องจะหาไม้ได้ไหม
ขอเวลาหาไม้ค่ะ
นะครับ นี่ครับ
เพราะไม้ปุ่มอ่ะ มันราคาสูงเนาะ
เล่มนี้เท่ากันครับ 15,500 บาท
ค่ะ
ลูกค้าสั่งมาผมก็จัดให้
ค่ะ
ลูกค้าบอกราคาไม่เกี่ยงขอให้ได้ไม้ปุ่มมะค่า ผมก็จัดให้ครับ
เราได้ไม้มาไม่แพงเราก็ลดไป
ตอนแรกไม่รับปากนะ
พ่อครัวหาไม้ไม่ได้
ไปหาไม้จนได้เลยถึงจะไปทักบอกว่าโอเคได้ไม้แล้วถึงจะสั่งนะครับ
อือหือ สวยมากช่างเราถือไว้ก่อนสวยมากเพราะว่าเมื่อกี้คือยังไม่ได้ใส่ฝักใช่ไหม
15,500 บาทเช่นเดียวกัน
พอใส่ฝักแล้วดูสิ ดิฉัน รู้แล้วว่าทำไมท่านลูกค้าบางท่านเนี่ยหลงไหลในไม้ปุ่มดูเนี่ยมันสวยจริงๆนะ อีกด้านสิอีกด้านสิอีกด้านสิพลิกสิพลิก ดูสิ สวยจริงๆ แล้วทำไมสีฝักกับสีด้ามมันจืดกว่ากันน่ะ
ไม่จืดนะครับเพราะเท่ากันแล้วแหละ ดูยังไงไม่จืด
ดิฉันเห็นว่า
เพราะว่าเป็นไม้ชิ้นเดียวกันนะครับแต่คอนี้ไม่ใช่นะคอนี้เป็น
เพราะว่าฝักได้ช่างอะไรมันใส่พ่นอันไหมพ่นแลกเกอร์ไหม
อ๋อ ฝักเป็นแล
มันเลย ดิฉันจริงๆมันชิ้นเดียวกัน
กเกอร์นะครับ ด้ามเป็นไขประวาน
อ๋อ
ถ้าเราพ่นปุ๊บ
ถ้าทำไมไม่พ่นเหมือนกัน
ช่วงเหล็กช่วงนี้มันจะเป็นเงามัน
เป็นสนิมเหรอ
ไม่ใช่
อะไร
มันจะด้าน
เป็นคราบเหรอ
มันจะเป็นคราบนะฮะมันต้องใช้เล็ก พ่นไม่ได้ต้องขัดด้วยไข
อ๋อ
มันก็เลยสีจะอ่อนไปนิดนึง
ดิฉันก็นึกว่าทำไมสีใช่ไหม
ตรงด้ามนะ แต่ฝักเนี้ยพ่นลงด้วยแลกเกอร์ก็เลยจะออกสะท้อนดี
อืมถ้าสมมุติว่าจะพ่นนี่ได้ไหม
พ่น ถ้าพ่นแล้ว ช่วงที่ว่าเงาๆนี่มันจะกระด้างไปเลย
เราเอาสกอตเทป <laughs> บังก่อนได้ไหม
<laughs> โอ้หาแต่งาน หาแต่งานอย่างนี้แหละปกติทำอย่างนี้ไปทุกเล่ม
เหรอ ที่ไม่พ่นเพราะมันลื่นด้วยใช่ไหม
ลื่นด้วยเวลาถ้าว่าลงแรกถ้าว่าโดนน้ำจะลื่น
อ๋อเวลาใช้งานจริงนะคะแต่ถ้าลูกค้าไม่ใช้อ่ะก็พ่นให้ได้เนาะ
ใช้งานจริงนะโดนน้ำจะลื่น โอ้พ่นแล้วมันไม่สวยอ่ะบอกตรงด้ามนะ
ทำไมอ่ะ
เอาตัวหน้าพ่นแล้วไม่สวยมันสีเนอะอย่างนี้
สีมันไม่เหมือนกับฝักอ่ะ เดี๋ยวเถียงกัน
เถียงกันอยู่เนี่ย
คืออยู่บ้านก็ไม่ได้คุยกันนะคะมาออกสื่อมาคุยกันดู
<laughs>
แสดง
โอเค ลูกค้าที่สั่งไว้รอรับได้นะครับรอรับได้เลยเพราะว่าเสร็จแล้ว
ชีวิตจริง
ก็ไม่มีอะไรแล้วครับสำหรับวันนี้ก็มี2เล่มที่จะขายได้นะครับ
ค่ะ
แต่ท่านไหนสนใจก็โทรมานะฮะโทรมาสั่งโทรมาสอบถามรายละเอียด ก็
เพิ่มเติม
ทางไลน์ได้ทำเพิ่มได้นะครับ
สั่งเพิ่มสั่งเพิ่มสั่งเพิ่มได้ค่ะ
ก็คุยก็สำหรับ EP นี้ก็ไม่มีอะไรอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ และกดไลค์กดแชร์ให้ด้วย อย่าลืม กดโทรมาก่อน
ช่างแหลช่างแหล
ครับ
ไม่มีอะไรแล้วทำอะไร ก็อะไรก็ไม่มีอะไรก็ไม่มีอะไรเนี่ย
ไม่มีอะไรก็ไม่มีก็คือจบแล้วสวัสดีครับไม่มีครับจบครับ
แล้วจะคอนเทนต์ทำไม เอาเหรอ